มิวสิกอิเล็กโทรนด้วยวันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันทำบุญกับวัดหมอนไม้นะครับกับสบายแบนด์นะครับอ่ะน้องๆรำนางรำครับผม ขยับมานั่งเก้าอี้ก่อนก็ได้ครับโอ้ยน่ารักเหลือเกินทีมงานวันนี้ก็นะครับประชาสัมพันธ์กันเรื่อยๆแล้วกันนะครับวันนี้วงสบายแบนด์นะครับวันนี้ มาช่วยวัดฟรีจริงๆวันนี้ครับในค่ำคืนนี้นะครับฟรีจริงๆทุกบาททุกสตางค์
เข้าวัดหมดเลย
ถวายวัดหมดเลยนะครับแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันกับทีมงานสอบบริการแล้วก็น้องๆแดนเซอร์โอเคแดนนะครับผม
จากโอเคแดน
นะฮะ อยากให้ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับร่วมทำบุญกับพวกเรานะครับด้วยการมาร่วมสนุกด้วยกันนะครับบัตรธรรมดาใบละสิบบาทนะครับผมสนุกกันสัก สามสี่ รอบค่อยกลับบ้านกันและบัตรเหมาใบละหนึ่งร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราให้น้องๆรำได้พักกันสักนาทีหนึ่งนะครับ ชอบคนไหนและคนไหนเล็งไว้เลยครับแต่ผมชอบทุกคนแหละฮะ
อ๋อ แสดงว่าเลงไว้แล้ว
เล็งไว้แล้ว
เลงไว้แล้ว
เดี๋ยวจะให้อาจารย์นกมาเล่นเพลงนี้หน่อยนะฮะ รอบรอบนี้แล้วกันเดี๋ยว
อาจารย์
น้องๆพร้อมยังพร้อมยัง
อาจารย์อาจารย์นกบอกว่าวันนี้จะแจกทิปนางรำคนละหนึ่งร้อยบาท
นะ
มีน้ำดื่มไหมจ๊ะ มีน้ำดื่มกันหรือยัง ไม่มีเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวรบกวน
ถ้ายังไม่มีน้ำดื่มมาเอากับอาจารย์นก
ยังไม่มีน้ำดื่มนะครับ
หยอกเล่นหยอกเล่นนะครับ <laughs> มากับน้องโบน้องโบสุดสวยนะครับน้องโบสุดสวยไม่ได้เจอน้องโบตั้งนานขาวโบ๊ะเหมือนเดิมนะฮะ
อะไรนะคะ
อ่ะรอบนี้นะครับ รอบฟรีรอบปฐมฤกษ์อีกสักรอบแล้วกันนะครับผมกับผู้งานเพลงนี้ครับเดี๋ยวกรรมการส่งบัตรมาได้เลยนะฮะกับเพลงนี้ครับอิจฉาตายายในจังหวะรำวงแล้วกันนะครับผม
รำวงรำวงในช่วงนี้ครับผม เรียนเชิญท่านที่กำลังเดินทางเข้ามาครับผมนะฮะร่วมทำบุญกับพวกเราทางวัดครับ เราชาวนี้มาจนรักคงมาบุญถ้าเธอเห็นใจ ดูดาวเรือนที่ใดสวยงามบาดใจอยากไปช่วยฟ้าเธอเห็นดาวคู่ฟ้ารักข้าของเธอค่ำคืนจะนอนละเมอ
ค่ำคืนจะนอนละเมอ
แล้วรำพึงคะนึงคิดถึงดาว
แล้วรำพึงคะนึงถึงดาว
เรียนเชิญเรียนเชิญนั่งบนเวทีได้เลยนะจ๊ะช่วงนี้เราฟรี
โบราณทำนายไปมาเล่ากันไว้ว่าอยู่ฟ้าฟ้าไกลยังมีตากับยายรักกันอยู่ไปช่วยทำไรนา ข้ามองอิจฉา เมื่อไรจะได้ วันตายอยู่เคียงข้างกาย
วันตายเคียงข้างกาย
เหมือนตายายที่บนจันทรา
เหมือนตายายที่บนจันทรา เดือนเก้าฉันทนเหน็บหนาวเมื่อคราวฟ้าวอนเธอมีคน ร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้า ไป
ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่มีคงต้องร้าวร้อนไปกับใจก็อ่อนจะนอนก็ใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล ร่วงบนหัวเขาโทเราก็เพียงชาวดิน
โทเราเป็นเพียงชาวดิน
ช้ำจนชินแล้วก็สิ้นเดือนดาว
ช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาว
พ่อจ๋าแม่จ๋าสบายแวนแสดงแล้วจ้า
ร่วมทำบุญกับวัดมนไม้ได้นะครับรอบเหมารอบละหนึ่งร้อยบาทนะครับเรียนเชิญได้ที่โต๊ะกรรมการนะครับด้านขวามือของเวทีนะจ๊ะ
รอบละหนึ่งร้อยบาทขอได้สี่ผลงานเพลงเลยทีเดียว เอ๊ะ
เดือนดาวฉันทนเหน็บหนาวเมื่อคราวฟ้ามนเธอมีคน ร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้าไป
ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่มีคงต้องร้าวร้อนไปกับใจก็อ่อนจะนอนใจเพราะเธอไม่รักเรา
ลงที่ไหน
น้องลงหัวเขาโถเราเป็นเพียงชาวดิน
โชว์เราแค่เพียงเช้านี้
ช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาว
ช้ำชินสิ้นเดือนดาว
ช่วงนี้รอบปฐมฤกษ์นะกับพวกเราทีมงานสบายแพนนะครับ ร่วมทำบุญกับทางวัดมอนไม้ได้นะครับรอบเหมารอบหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็รอบบัตรธรรมดาหนึ่งสิบบาทนะครับจับจองนางรำได้นะครับชอบชอบคนไหน
ครับผม